สวยจังเลยค่ะ สวยไหม ลิสาสวยไหม
มาทุ่งบัวแดงอำเภอจตุรัส
อำเภอจตุรัสจังหวัดชัยภูมิครับ
จังหวัด ชัยภูมิสะพานไม้นะ โอเคค่ะ สวยไหม
สวยครับ
เบิ่งแยงบัวแดงบึงละหาร
สวยค่ะสวย
โอ้ถ้ามาช่วง ธันวาถึงวาเลนไทน์นี่รับรองแดงกระจาย
สวยอยู่นะพี่
จ้า ก็ได้อยู่ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องสาวในเมืองสว่างนะคะ กับช่องจำลองลิ้นเงินชาแนลค่ะ เมื่อนี้นะคะ สาวในเมืองสว่างพามาเที่ยว จังหวัดชัยภูมิค่ะ จุดนี้เอิ้นว่า ทุ่งบัวแดงค่ะนี่เบิงแง่งบัวแดงบึงละหาร อยู่ที่ อำเภอ จตุรัสจังหวัดชัยภูมินะคะ เป็น ห้วยเป็น หนองใหญ่ๆบึงใหญ่ๆเลยเด้บึงละหารสวยงาม มีสะพานไม้แล้วก็มีบัวแดงสวยงามธรรมชาติ อุดมสมบูรณ์ป่ะ
แต่วันนี้จะมีไหมวันเนี้ย
เดี๋ยว มื้อนี้ก็จะมีบ่มีก็บ่รู้แต่ว่าเราก็ต้องตามไปเบิ่งนะคะ ตามมาค่ะ สวยจังเลยดูสิหญ้าก็เขียวดี เรามีเรือไปพายโอ้สวย สวยมากเลย ชอบหญ้าแล้วก็ใบแล้วก็ต้นไม้ <laughs> ดอกไม้สีม่วง สวยสวยสวย โอ้มาเข้าคิวด้วยกันเร็ว มาเป็นดาราด้วยกันเร็ว จะได้ดูตัวเองเร็ว โอ้โห สวยจังเลยตรงนี้ คนละ10 บาท เอาแบงค์20ใส่มันจะไม่ปลิวหนีเหรอ <laughs>
แกไอ้ ตังอยู่นู่นเดี๋ยวไปเอาก่อน
เอาไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวจ่ายให้ <laughs> พูดให้หน่อยในหัวเสรี <laughs> ในหัวเสรี
มาทุ่งบัวแดง
มาทุ่งบัวแดงอำเภอจตุรัส
อำเภอจตุรัสจังหวัดชัยภูมิครับ
จังหวัด ชัยภูมิสะพานไม้น่ารัก โบราณแบบวินเทจวินเทจ โอ้มีเห็ดด้วย โอเคต้อนรับสู่ปองเอี่ยมนะคะนี่ประตูทางเข้า สะพานไม้เก่าแก่ บึงบัวแดงชัยภูมิคุณนะเพิ่นนะนี่ ดอกอิหยังบ่รู้จัก ดอกสะแบงบ่ โอ้ โอ้ ไม้กี่ปีเนี่ย
เหมือนกับสะพานไม้แกดำ
คล้ายๆสะพานไม้แกดำมหาสารคาม โอ้ยสิทันหมูบ่ปุ่นป้าดหมูไปไกลล่ะ ดู โอเคไหมคะ มาเด้อ มาเด้อ <laughs> ไปด้วยกันเด้อ โอ้โห เขาทำดีนะนี่เป็นปีกไม้ ซ่อมอยู่เรื่อยมั้ง
ก็เดินสบายกว่าเยอะ
เพื่อให้เด็กเยาวชนและประชาชนได้รับโอกาสพัฒนาศักยภาพอย่างทั่วถึงส่งเสริมโรงเรียนในสังกัดด้วยการศึกษาสามภาษาสนับสนุนโครงการการเรียนการสอนให้สอดคล้อง
รอด้วยรอด้วย เออ เดี๋ยวจะพาไปดูที่
พี่เสรีรีบมาก
ทะเลบัวแดง
พี่เสรีรีบมาก ไปหนูต้องไปกับเขานั่นน่ะเขาเป็นคนแบบนั้นแหละเขาชอบไปถ่าย
อาหารกุมภาวานะ รับรองเลิศ นั่งเรือไปชมเกาะกลาง หาผาแดงนางไอ่ด้วย
พี่ขออีกทีได้ปะ
ถ่ายด้วยหน่อย
สวยมันก็สวย
ถ่ายรูปให้หน่อย
มาถ่ายรูป
เอากล้องใครสวย
มากล้องแวนสิกล้องแวนสวยนะนี่มา
ใช่ต้องพี่มาสวย
เร็ว โอ้สวยจังเลย
แต่ตาไม่คือแสง
สวยจริงสวยสวย
ใช่ไหมตาไม่คือแสงเลยสว่าง
เดี๋ยวไอ้รูปให้รูป
ถ้าไปใส่แว่น
เอาใส่ใกล้ใส่ใกล้มาแล้ว
โอ้โห มัน นั่น เหมือนมัน
สวยสวยจริงสวยจริงสวย
ลอยขึ้นมาแหมรากบัว หรือว่าเขาปลูกใหม่
ตาแห้งวะน่ะ
หรือว่ามันหมดหน้ามันที่จะเป็น บัวแล้ว
เยมาแล้วเร็วเร็วสวยสวยพี่สาวเร็วเร็วเข้ามา
ฟังไหม
ไม่
ฟังทันไหม
ใช่ไหม
โหยาวอยู่นะน่ะนู้นต้องไปไกลนู่นจะมีบัว
ไหน
ตอนนี้จอกแหนมาทำเป็น
ถ้าหนูจับได้อ่ะ
แล้วเนี่ย ไป ไปอีกไปอีกเร็วดีนะมันไม่ร้อน สุดลงไปให้สุดนะคะ ถ้าไปสุดแล้วจะเห็นบัวแดงแสลงใจ
แล้วเราก็ต้องร้องเพลงด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ แล้วเราก็ไป action ร้องเพลง
เราก็ต้องร้องเพลงด้วยค่ะนี่ค่ะนี่ลิสาอยากขึ้นตรงนี้ใช่ไหม
มาเลย
เห็นตั้งแต่ระยะ100 เมตร
โอ้โห สวยจริง
ถึงไหนก็ไม่เท่ากับ
ค่ะ
อะไรนะ เดี๋ยวหัน
ตรงไหนคะ ช่างสวยจริง สวยจังเลยค่ะ สวยไหม ลิสาสวยไหม ก็สวยดีนะ
มีนกด้วย
พอดีโชคดีที่ว่า อากาศไม่ร้อนอ่ะ โอ้โหมันยาวมากนะนี่
ว่าแม่นเกือบกิโลเลยป่ะนี่ฮะ อากาศดีไม่ร้อนด้วยนะคะ
สาวน้อยสาวน้อยเมืองสว่างสวยไหมครับ
สวยมากเลยค่ะ หนองบัวแดง ที่นี่คือ หนองบัวแดง ชัยภูมิ
อยู่ที่อำเภออะไรครับ
อำเภอจตุรัสแล้วก็มีสะพานไม้ยาวมากยาวไปถึงโน่นเลย
ยาวขนาดไหนประมาณเท่าไหร่
น่าจะประมาณกิโลเลยล่ะ
โอ้สุดยอด
เดินไปกลับ แต่สวยมากวิวดีไม่ร้อน ชอบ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 
ขอบคุณที่รับชมไลฟ์สดนะคะ เลยค่ะ
สวัสดีอาจารย์ด้วยมีใครเข้ามาชมบ้างอ่ะ
สวัสดีค่ะอาจารย์นี่พี่สาวบอกว่าสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะทุกคน
สวยจังเลยเนาะ
สวยมากเลยค่ะวันนี้อากาศสดชื่นแจ่มใส
อากาศดีมากเลยไม่ร้อนไม่ร้อนนะคะ
ไม่ร้อนนะคะ สะพานเก่าสะพานเก่า
อะไรนะ นะอากาศดีมากเลยค่ะไม่ร้อนไม่ร้อนนะคะไม่ร้อน
<laughs> นี่ สุดเลย ค่ะเราไปต่อ
ชมแล้วสวยเลยค่ะ
ต่อ อดไม่ได้ที่จะเอาหมวกออก เพราะมันไม่ร้อน สวยจริงๆในหัวเสรีเป็นผู้ชนะหมายเลขหนึ่ง มาถึงก่อนใคร
โอเคครับ สวยดีนะ
บรรยากาศดี
ถ้าสมมติว่าช่วง ตอน มาเนี่ยถ้าเขาจัดงาน ก็จะ วิวส่วนตัวส่วนตัว
มาเหมา
เหมาแล้ว เราเหมาทะเลบัวแดงแล้ว แต่ทางนี้เขาใช้คำว่าละหาน
พี่ละหาร
ละหานก็คือห้วยหนอง เราขี่รถเหรอ ตรงนั้นคล้ายๆกับเป็นเมืองน้ำ เป็นไร
แล้วถ่ายรูปสวย <coughs> ตรงนี้สวยมากสวยจริงๆ
ทุกคนเลยไหม
ไปแล้ว เร็วสวยจริงๆ ยังไม่ทันจะถ่ายบ้าง ไหนลองยืนเลย
ต้องมายืนแบบนี้นี่ ไป ได้แค่ไหนก็เอา
เดี๋ยว
มองไม่เห็นเลย
เห็นนะเนี่ยแต่ว่ามันเนี่ยสวยสวยสวยมากเดี๋ยวไอ้รูปนี้รูปเดี๋ยวพึ่งนะ
เอาเลยกวาง
เดี๋ยวไหลก่อนเข้ามาเข้ามา
โอ้ย แสบตา <laughs> สู้แสงมาก
สวยไหมครับ
สวยค่ะ
เลยเนี่ยกระโดดข้ามมาเลย ข้ามมาเลยพี่ข้ามมาแล้วเมื่อกี้ ตรงนี้มันก็อธิบายด้วยภาพและตัวหนังสือ
นุ่มนะ
อืม
มาแล้วใครจะถ่ายมาสมอหนูแล้วเร็วมาสิหนู แล้วสมอมายืนกับพี่สาวจะเพิ่งไปจะไปมาถ่ายด้วยกันมา มายืนถ่ายตรงนี้แหละมาถ่ายด้วยกันหมดเลยมาเร็ว เร็ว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 สมอมา เร็ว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 มาหมดเลยนี่มา เร็วเร็วเร็ว น้องแทนคุณมา
หญ้านุ่มอยู่
อันนี้บันทึกอัตโนมัติเลยใช่ไหมคะ ใช่ค่ะเดี๋ยวกดแล้วก็เดี๋ยวนี้ไม่อยู่ใช่ไหมเร็ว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 
หนึ่งสองสามแชะ
หนึ่งสอง อีกรูปค่ะ
เอาแล้วเอายกนิ้วยกนิ้ว
หนึ่งสอง หนึ่งสองโอเคค่ะ
โอเค
ไป ไปเลย เออสวยสวยสวย
หรือเราจะดูบัวจากเรือในเรือก็เป็นบัว เฮ้ยหัวชัยหัว
พี่น้องคะพี่น้องคะชม บึงบัวแดงอย่างสะใจแล้วนะคะ นี่สะพานใหม่ เสน่ห์ก็คือสะพานไม้นะคะ แล้วก็บึงบัวแดง ต่อไป ช่องจำลองลิ้นเงินชาแนลนะคะ จะพาไปเที่ยวชม ธรรมชาติอีกหม่องหนึ่งบบอกติดตามนะคะ ขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์ค่ะ สวัสดีค่ะ ส่งไว้ ค่ะ ตื่นเช้าขึ้นมา ดื่มกาแฟ 9D หนึ่งแก้ว สุขภาพดี ไม่มีน้ำตาล ไม่มีไขมัน ถึงจะเป็นเบาหวานเป็นความดันค่ะ ดื่มได้นะคะ ใช้หญ้าหวานแทนน้ำตาล หอมนัวอร่อยค่ะ